อุ๊ยวันนี้เราเจออะไรครับ ตอนเช้า
หอยทากห้าตัว
เจอหอยทากกี่ตัวแล้วมาเก็บไปรวมกันเร็ว หนึ่ง
เอ้ยมาดูนี่สิครับ
สอง
นี่ตรงนี้ด้วย
สามตัวเดียว มามาเก็บ นี่เวลาจับจับแบบนี้ อุ้ยเขาอยู่ตรงถังขยะจับแบบนี้ปุ๊บ อ่าหนึ่งมาเก็บมารวมกันเร็วเดี๋ยวแม่ถอยรถ เดี๋ยวแม่ถอยรถเหยียบเขาอ่ะพี่น้องหยิบตัวนู้น น่ะตัวนู้น หยิบมา อ่ะหยิบขึ้นมา เออสองตัวมามารวมกันตรงนี้ อันนี้ตัวที่สามเดี๋ยวเราจะมารวมกันตรงนี้ นี่เจอเพื่อนกัน <laughs> อ่าสวัสดีครับ สามตัวไปอยู่ตัวนึงมาตัวตัวเล็กตัวนู้นอะ สามตัวแล้ว หยิบเลยหยิบเลย
ตัวเองกลัว
ไม่กลัวหยิบเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวไปเรียนสาย อ่ะเร็วๆ
ว่ามันเจ็บอะ
ไม่เจ็บ สี่แล้วมีไหนอีก นั่นน่ะตัวนู้นอีกตัวหนึ่งห้าไปหยิบมาตัวเล็ก
ห้า นี่
ครอบครัวหอยทาก <laughs> ใช่ปะ ตัวเล็กหยิบเร็วๆ พี่โนกำลังจะไปเรียนตอนเช้านะคะแล้วก็เจอหอยทาก อ่ะหยิบไปอีก
ได้อ่ะ
หยิบเลย เร็วๆแม่บอกว่าเดี๋ยวไปโรงเรียนสายครับ
แน่นอ่ะ
ไม่แน่น อุ้ยมันตายเหรอ นี่แค่นี้ก็ได้แล้ว
แล้วหอยอ่ะ
สวัสดีครับ
หอย หอย แม่หอยมันหลุดอ่ะทำไงอ่ะ
ไม่รูดมันออกมาเฉยอุ้ยดูดิ กี่ตัว ห้าตัวอุ้ย
เอ้ยมีตัวหนึ่งด้วย เนี่ยฉันจะหนี
คุณปู่หอยทาก อ่ะพอแล้วมีห้าตัวอ่ะบ๊ายบายจบคลิปแล้วครับพี่นพไปเรียนแล้วนะครับ
ดูดิมันซ้อนกันเลย
เออ <laughs> มันเล่นกันนะสิ
เนี่ยดูดิ
ไป ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย